สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับผมกลับมาอีกครั้งนะครับกับช่องของ TatumRack นะครับร้าน TatumRack ครับร้านติดแร็คหลังคาครับ เอ่อ วันนี้นะครับจะพาทุกท่านมาดูครับรถ Toyota New Fortuner นะครับ ติดตั้งตัวแร็คหลังคาวิธีการติดตั้งนะ จะพามาดูวิธีการติดตั้งนะครับตั้งแต่ติดขาจับเลยครับผมอ่าถ้าใครยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe นะครับยังไงกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามของเพจให้ด้วยครับผมจะได้ไม่พลาดการ อ่าการติดตั้งแร็คหลังคาแล้วก็ วิธีการติดตั้งหรือแร็คโครงต่างๆนะครับอ่าตอนนี้เรามาดูกันที่ตัว Toyota New นะครับผม อ่าครับผม ตรงราวนะครับเราจะใช้ขาจับขึ้นไปจับนะ ขึ้นไปเกาะไว้ก่อนนะครับหลวมๆไว้ก่อนนะครับ แบบนี้ครับ หลังจากเกาะทั้งสองฝั่งแล้วนะครับเราก็จะ วัดระยะเพื่อรอตัวแร็คหลังคานะครับขึ้นไป นี่ครับ วัดระยะมาไว้ประมาณสัก สิบเอ็ดนิ้วนะครับผม เราจะยก ตัวหนีบเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาวัดระยะจากขาหน้าถึงขาหลังนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นงานแคลิบอยก็จะประมาณสัก สามสิบจุดห้า นิ้วนะครับผม ครับระยะ สามสิบจุดห้า นิ้วนะครับอ่าประมาณนี้ครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะประกอบตัวแร็คที่เสร็จแล้วนะครับโดยแยกน็อตฝั่งละสองตัวนะครับแบบนี้นะ ฝั่งละสองตัวแบบนี้ครับ แล้วก็จะยกวางขึ้นไปวางได้เลยนะ
อันนี้ถ่ายแล้ว
ยกขึ้นไปวางอย่างนี้นะครับ ถ้ามีสองคนนะยกขึ้นไปวางอย่างนี้ได้เลย ก็เอาน็อตตรงร่องไว้ก่อนนะ ครับเราก็จะมาดู balance ซ้ายขวานะครับให้มันอยู่ตรงกึ่งกลางก่อนที่จะใส่น็อตนะครับผม หลังจากนั้นนะครับเราก็จะมาหมุนตัวน็อตดาวนะครับเข้าไปล็อกตัวระหว่างตัวขาจับกับตัวคานนะ หลังจากเราไขน็อตเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมาใช้ฝาปิดตัวหัวน็อตนะครับเพื่อการเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับผมแบบนี้ครับ แบบนี้นะ โอเคเป็นอันเรียบร้อยครับผม ตัว rack ก็ balance อยู่ตรงกลางของราวนะครับผมแบบนี้เลย สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ ติดตั้งแร็คหลังคานะครับ ไม่ว่าจะเป็น New Fortuner หรือรุ่นต่างๆ สอบถามเพิ่มเติมได้ครับที่ร้าน TatumRack ครับผม เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม สอง สาม แปด ผม ขอบคุณมากครับ จากร้าน TatumRack ครับ